วิธีฝึกเพื่อที่จะ ให้เรียนรู้ว่าการลงไปที่พื้นนะครับ ควรที่จะลงไปที่ forefoot strike เนี่ย จะต้องทำลักษณะแบบไหน วิธีการนะครับเราก็อาจจะยืนอยู่บนบันไดขั้นสุดท้าย หรืออาจจะหากล่องไม้แบบของผมนะครับ หรืออาจจะเป็นฟุตบาทก็ได้นะครับ ฟุตบาทน่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับนักวิ่งที่วิ่งอยู่ในสวนสาธารณะ จากนั้นเราก็ยืนนะครับด้วยขาข้างเดียว นะครับจากนั้นเราก็โดดลงมา ย่อลง แล้วเดินไปข้างหน้า ยกขาข้างหนึ่งนะครับ กระโดดลงมา ย่อลงแล้วเดินไปข้างหน้า เราจะทำแบบนี้นะครับประมาณ 10 ซ้ำ เพื่อที่ให้นักวิ่งนะครับ เรียนรู้ว่าเวลาเราจะวางขาลงไปที่พื้นเรียกว่า landing เนี่ย เราควรที่จะฝึกให้ตัวของขาเนี่ยลงไปที่อุ้งเท้าด้านหน้า มากกว่าจะที่ลงส้นเท้านะครับ ประโยชน์ของการฝึกนะครับ นอกจากจะ เป็นการเรียนรู้ให้ลงที่ตัวของอุ้งเท้าด้านหน้า รู้จักการ soft landing รู้จักการดูดซับแรงกระแทก จะเป็นการฝึกให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ มีความแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะครับงั้นการฝึกเนี่ยในการที่จะกระโดดลงขาเดียวจากตัวของฟุตบาทหรือบันไดขั้นสุดท้ายเนี่ยเป็นการฝึกที่ดีมากสำหรับนักวิ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นอีกขาข้างซ้ายดู ปกติขาข้างขวาเนี่ยจะเป็นขาข้างที่ถนัด แต่ขาข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นขาข้างที่ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราดูค่า running dynamic เนี่ยจะพบว่ามันจะมีค่าที่เรียกว่า ground contact time balance เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าขาข้างซ้ายเนี่ยมันจะโยกหรือเปล่า สามารถที่จะ ค้างตัวไว้ได้ไหมนะครับ จะเห็นว่าขาข้างซ้ายเนี่ยแข็งแรงสู้ไม่เท่าข้างขวาเลย เพราะว่าผมลงมาปุ๊บเนี่ยผมจะรู้สึกเลยว่าผมจะ ดูดซับแรงกระแทกที่เกิดขึ้นจากพื้นเนี่ยได้ดีไม่เท่ากับข้างขวา จะไม่สามารถคงตัวอยู่ได้นะครับ มันจะถลายไปทางด้านหน้า คราวนี้จะเอียงไปทางด้านขวา งั้นอย่าไปกลัวนะครับ เราต้องการที่จะฝึกเพื่อพัฒนาให้ขาข้างซ้ายแข็งแรงขึ้น ให้มีความแข็งแรงเท่ากับขาข้างขวา ก็จะช่วยทำให้ ground contact time balance เนี่ยดีขึ้น มีแรงสปริงของขาข้างซ้ายมากขึ้นนะครับ รู้จักเรียนรู้ที่จะ soft landing เวลาที่จะวางเท้าลงไปที่พื้น เริ่มทำได้แล้วเห็นไหมครับ 3-4 ครั้งแล้ว เริ่มรู้แล้วว่าจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้ายังไง เดี๋ยวผมลองอีก2ทีครับ คราวนี้เอียงมาทางด้านซ้ายแล้วครับ เวลาเราทำเราพยายาม สังเกตนะครับว่ามันไปทางซ้ายไปทางขวา หรือว่าสไลด์ไปข้างหน้า หรือเอ็นไปข้างหลัง เพื่อที่จะปรับให้มันมาลงที่อุ้งเท้าด้านหน้า และอยู่ตรง center พอดีนะครับ นี่เอียงไปทางด้านขวา เดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้าย จะพยายามทำให้ดีที่สุด อย่างนี้เรียกว่า perfect นะครับดังนั้นเวลาเราทำนะครับพยายามสังเกตด้วยว่าขาข้างขวาทำดีไหม ขาข้างซ้ายทำดีสู้ขาข้างขวาได้หรือเปล่าแล้วถ้าไม่ดีเนี่ยมันเอียงไปทางด้านซ้ายเอียงไปทางด้านขวาไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเราจะได้ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้อย่างถูกต้องนะครับลองนำเทคนิคนี้ไปฝึกดูนะครับ จะช่วยทำให้การวิ่งเนี่ยดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณครับ